สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ พบกันอีกคลิปแล้วครับ เอารถ ดำแม่สมบุญนะครับ มา ทำระบบ แอร์นะครับ ที่อู่ช่างแวะนะฮะช่างแวะอ่างอำปึนอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหลบให้มอไซค์ไปก่อนนะ ฝุ่นครับฝุ่น นี่ครับอู่ช่างแวะถึงแล้วครับช่างแวะ แวะไดนาโมฮะอ่างอำปึนครับ ทำเอ อยู่ไหมนี่ อยู่ไหมนี่ จอไหนจอนี่ว อ่ะใส่เบาะเสร็จแล้วครับนี่นี่ดำแดงครับพอดูได้ นี่ลูกพี่ผมครับ <laughs> เครื่องไม้แรงหน่อย แล้วใครไปส่งผมเนี่ย ทำไมบ้างไปส่งผมไหม ส่งบ้านเสียโต๊ด จะจะดูอาการเลยบอกได้ยังไง ต้องต้องยกหัวไหมโจ อะไรนะ โอ้ลมก็รั่วอีก ลมรั่ว
พวกวิ่งชนะกับเดียว
ครับ
วิ่งชนะกับเดียว
รั่วลูกพี่รั่วรั่วรั่ว คอมอยู่ข้างนอก ช่างเขาห้อยห้อยไว้กับ เลยกับ เนบ ใส่ใส่เพลงเท่าเดิมได้ไหมคอยร้อนอ่ะ
ไม่เอาเป็น ไอ้คอยรุ่นใหม่แบบ
ใส่ตรงไหนครับ
ไม่คอยคอยรุ่นใหม่มันก็เอาขนาดเท่านี้
ใส่ตรงนี้เหมือนเดิม
นั่นแหละแต่แต่มันมันมันไม่เป็นไส้กลมแบบนี้
ต้องต้องเปลี่ยนขาใหม่ไหมโจ
หืมจบ รูปไม่ตรงกระจก
ไม่ถ้าใส่ที่เดิมได้ก็ใส่เลยทั้งนั้นใส่ไอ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 ระบายความร้อนเร็วใช่ไหมมันเย็น
นั่นแหละแต่แต่มันที ทีที่ว่าเราต้องเป่าลมบ่อยๆ
เป่าลมหมายถึงว่าพัดลมนะ
นั่นแหละ
หรือว่าเราต้องเป่า
เพราะว่า เพราะว่ามันมันทีข้อเสียมันก็คือเวลาฝุ่นจับมันจับอยู่ง่าย
เป่าลม ฝุ่นมันเยอะบ่ ต้องเอาต้องเอาปั๊มลมเป่าบ่อยๆ
ครับ
อ๋อ โตโตจากลมทิฟฟี่เป่าเลยเนาะ
นั่นแหละ
ก็เป่าแป๊บเดียวเนาะ
ครับ
สี่ห้าชุดเกิดออกแล้วไปใส่โบมาเมื่อกี้ก็เลยว่าจะจอดไว้บ้านแต่โต๊ะให้ช่างไปทำที่นู่นก็เลยช่างว่ามานี่ก็เลยขับมาเลย
โอ้สาย
อันนี้เขาเรียกคอมอะไรโจ
กลัวสายแท้เนาะ
โหลดสาย ใช้ซันดินไหมโจ
ไหน
คอมน่ะ คอมอะไร ตัวนี้
มันอันนี้มันคอมรุ่นเก่าเลยเป็นเน้นเลยแต่ว่า
บอ ซันเดนรุ่นเก่าบ่ไม่ใช่ห้าศูนย์แปดบ่
มันจะเป็น ก็ห้าศูนย์แปดเลยห้าห้าศูนย์แปด อาร์ สิบสอง
อ๋อแต่ทุกวันเขาใส่หนึ่งสามสี่เนาะ
รุ่นเก่า